ก็ได้หัวประมาณนี้นะคะ มันนานะคะ ปีนี้มันแล้งจัดนะคะ มันนาเราไม่งามเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะมาขุดมันนากันแล้วนะคะ หลังจากที่มันผ่าแล้งมานะคะ ก็ไม่ค่อยงาม เพิ่งจะโดนฝนได้สักไม่นานนี้นะคะ แต่เราก็จำเป็นต้องขุดออกแล้วนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มชุกนะคะ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวหัวมันจะเน่าและก็เราจะต้องหว่านข้าวด้วยนะคะ หัวมัน <laughs> ก็ได้หัวประมาณนี้นะคะ มันนานะคะ ปีนี้มันแล้งจัดนะคะ มันนาเราไม่งามเลยนะคะ แต่เราก็ต้องขุดนะคะ ขอแค่เอาทุนคืนก็ยังดีนะคะ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะสำหรับปีนี้ก็คงจะได้ คิดว่าน่าจะได้แค่ทุนคืนนะคะ เพราะว่าหัวมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ต้องขุดเนาะ เพราะไหนๆก็ได้ปลูกมาแล้วนะคะ ล็อกนี้เราก็ได้ถอนมันขึ้นมากองไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขนนะคะ เอารถไถมาขนนะคะ ขึ้นไปตัดหัวมันในร่มนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ